สวัสดีครับเพื่อนพนักงานชาว ซี ไอ เอ็ม บี ไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่ในงาน Money Expo ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันเนี้ยก็เป็นมหกรรมการเงินครั้งใหญ่ที่จัดขึ้นในกรุงเทพนะครับ ก็มารับรู้นะครับว่าตลาดการเงินมีการพัฒนาไปอย่างไรมาได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การเงินใหม่ๆ จากทั้งธนาคารของเรานะครับ แล้วก็ธนาคารอื่นๆ
สำหรับคอนเซปต์การทำบูธของธนาคารในปีนี้เนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน Corporate Com นะครับที่ช่วยกันสร้างสรรค์ขึ้นมา เรากลับมาที่จุดเดิมของเราคือว่าความเป็นธนาคารอาเซียนเสน่ห์ของชาติอาเซียนเนี่ยนอกเหนือจากความสวยงามทางด้านแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเราเป็นแหล่งผลิตกาแฟที่ใหญ่มากของโลกเลยนะครับแทบทุกชาติในอาเซียนเนี่ยล้วนแต่มีเมล็ดพันธุ์กาแฟที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเราก็เลยเอาความคิดอันเนี้ยมาสร้างคอนเซปต์ว่าถ้าเราทำธุรกิจธนาคารเนี่ยเราก็เหมือนรสชาติของกาแฟนะครับที่มีความหลากหลายได้เห็นความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ทางการเงินซึ่งมีคุณค่าในรูปแบบต่างๆกันไปก็เป็นจึงเป็นที่มา
Product ที่เรามีวันนี้เราก็มีมาหลากหลายอย่างนะครับ แต่ว่าจะมีไฮไลท์สัก สองสาม Product เพื่อให้พวกเราได้ทราบกันว่าในใน Money Expo เนี่ยเรามี Product อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือเงินฝากตัวใหม่เลยที่เรามีก็คือ Speed D Plus ตัวที่สองไฮไลท์ตัวนี้ก็คือเรื่องของ Refinance นะครับ เราให้ดอกเบี้ยพิเศษที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวสุดท้ายที่อยากจะไฮไลท์ก็คือเรื่องของตัว loan นะครับ
วันนี้นะคะเรามาพบกับธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ในรูปแบบของ Smart Advisory นะคะ ซึ่งภาพลักษณ์ก็จะเป็นในรูปแบบของการบริการที่ค่อนข้างที่จะครบวงจรนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยการบริการของ Smart Advisory เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ อาร์ เอ็ม นะคะ แล้วก็รวมทั้ง ไอ เอส ที่ประจำทีมสามารถบริหารพอร์ตโดยการที่สามารถทำ Video Conference วันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากคุณสุวรรณีนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของทางธนาคารนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเรียนเชิญคุณสุวรรณีนะคะ เข้ามาที่ห้อง Smart Advisory นะคะ
บูธสวยนะคะ
เดี๋ยวจะคุณสุวรรณีเนี่ยทำการปรึกษานะคะ แล้วก็วางแผนการเงินกับคุณอิฐนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของ ไอ เอส นะคะ
สะดวกมากแล้วก็ข้อมูลครบถ้วนด้วย
ได้รับความรู้แล้วก็สามารถจะตัดสินใจเรื่องการลงทุนได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ มีข้อมูลครบถ้วนแบบนี้นี่ทำให้การมองภาพของการวางพอร์ตในปีหน้าเนี่ยชัดเจนมากขึ้นมากๆ
อ่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาบูธ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยอะครับจะเป็นสินเชื่อบ้านครับโดยเฉพาะเรื่องสินเชื่อรีไฟแนนซ์ที่เป็นจุดเด่นหลักๆเลยอะครับแล้วก็พวกอ่าเงินฝากประจำของ ซี ไอ เอ็ม บี ครับผมเรื่องความกังวลเรื่องสถานการณ์โควิดอันนี้จะไม่ค่อยได้กังวลเท่าไหร่ครับเพราะว่าส่วนตัวก็รับวัคซีนเข็มที่สามแล้วแล้วก็มีการระมัดระวังตัวฉีดแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างตามมาตรการของงานแล้วก็ของธนาคารที่จัดเตรียมไว้ให้ครับผม
ผมในฐานะส่วนหนึ่งของตัวแทนผู้บริหารของธนาคาร อยากจะอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ช่วยดลบันดาลให้เพื่อนๆชาว ซี ไอ เอ็ม บี ไทยทุกท่านรวมทั้งครอบครัว มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงในการปฏิบัติหน้าที่ใดๆก็ตาม หรือว่าออกไปรื่นเริงสังสรรค์ทุกคนก็อยากจะให้ระมัดระวังนะครับ
ก็ขออวยพรให้เพื่อนพนักงานทุกคนและครอบครัวอันเป็นที่รักนะครับ สามารถที่จะต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ผ่านพ้นกับภาวะโควิด ผ่านพ้นกับปัญหาต่างๆนะครับ พบความก้าวหน้าเหมือนสโลแกนของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เรา ForwardTogether นะครับ เรา forward ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขออนุญาตอวยพรให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว ซี ไอ เอ็ม บี ไทยทุกท่านนะครับ มีสุขภาพใจสุขภาพกายที่ดี มีกำลังใจมีกำลังกายที่ดีตลอดจนครอบครัวด้วย แล้วก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็ประสบความสำเร็จตลอดปีหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ